ขึ้นไปบนเวทียกระฆังดังเป้งหลานผมเดินก้าวเข้าไปโดนตับตอกโชะ
ไม่เป็นไร
หน้าหายไปแถบ
ชอบมากเลยพี่โก้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลวงปู่เข็มมามุกพี่อะคลาสสิกมากเลยอะพี่คิดเองบ้านนั้นอะ
เอาจริงๆหรือว่าเอาสร้างภาพ
เอาจริงๆเลยพี่
ถ้าจริงๆมุกนี้ไม่ใช่ของพี่หลายคนก็บอกว่าเป็นมุกของพี่หนูคลองเตยจริงๆแล้วก็ไม่ใช่
ไม่ใช่
ต้นตำรับเลยคนที่ชื่อเหลี่ยมณเมืองราช
พี่ถ่อมตัวอีกแล้วพี่อะไรอะมุกพี่
ไม่
ตัดภาพมากล้องตัดภาพ
อะไรอะ
อันนี้
มาล่ะตัดภาพแคบกูแล้วสโล
ผมว่าของพี่โก้พี่ว่าของใคร
พี่ว่าของพี่หนู
เนี่ยนะต่างกัน
ฉีก
เดี๋ยว
มีนึกด้วยมีนึก
อะไรมึงนึกอะไร
มีนึกมีนึกมีนึก
นึกแล้วอยู่ๆก็มาพี่หนูอะไร อะไรของมึง
เอา จริงๆนะ
ก็ไม่รู้มันต้องการอะไรไง กูจะไปพี่ลงเดี๋ยวมันก็ไม่ได้มันก็เอาฉีกไปพี่หนูแล้วกัน
เล่าให้คุณผู้ชมฟังสักนิดหนึ่ง
เอาเล่าโก้เล่า
อันนี้เรื่องจริงประวัติมุกของหลวงปู่เข็มเนี่ย
ครับ
ก็คือต้นตำรับก็คือพี่ลงนะครับที่เขาเอาบอกเหลี่ยมน้ำเมืองราชเนี่ยพี่หนูคลองเตยเนี่ยก๊อปทั้งกระบี่เลย
ยกไปเลย
ก๊อปทั้งยวงของพี่ลงเนี่ยไป
แต่ก็ว่ากันไม่ได้เพราะว่าตลกก็คือจำอวน
ครูพระรักจำพี่นุ้ยถูกไหมล่ะ
เหลี่ยมนะเมืองราชนี่คือ
นี่ไงหน้าเหลี่ยม เป็นคนราชบุรี
อ๋อชื่อยังชื่อเรียนอยู่ทุกวันนี้
ต้นตอเลยเนี่ยก็คือ
จังหวัดราชบุรีหอนาฬิกาจังหวัดราชบุรี
แล้วที่สำคัญคือเขามีคนเหมือนมาขายมันเหมือนมาขายยา
ไป
ปลาฮีปล่อยงู
ชื่อนิดนะเมืองลบเขาชื่อนิดนะเมืองลบตัวจริง
ปล่อยก็เด็กมันพูดสิ ไม่ใช่เป็นเหลี่ยมแล้วมึงจะมาแอคได้
เออ
เดี๋ยว
ให้พี่โก้เขาเล่าดิ
ฟังเขาเล่า แต่ก่อนนะเป็นเหลี่ยมแต่นี้ไม่ใช่แล้ว
ใช่
ก็คือเขาไปยืนดูเป็นปลาหี่แบบงูกัดคำพรแม่ใช้ให้ไปซื้อ
ไปดู
พี่แกง
แบบพริกแกงเขาบอกให้หนูเล่า หลังจากนั้นคือนิดณเมืองลบเขาก็ปล่อยงูกัดกับคำพรอะไรเงี้ยกว่าจะกัดพอจะปล่อยปุ๊บขายยา
ไม่ได้กัดสักที
ก็จำมาจนสุดท้ายเนี่ยพี่ลงเนี่ยไปเล่นหน้ากองไฟ
นักกองไฟม.3 ม.3 ปั๊บ
เป็นไปปิดค่ายลูกเสือ
กูก็ขึ้นเลยสวัสดีครับผมเหลี่ยมนะมาระกกระบกระบพ่อแม่พี่น้องฮะ
ตอนเด็ก แต่โกะเล่นชัดมากนะ
ใช่
คือต้องบอกกันว่าที่มีเอามาของเก่าเราเริ่มเอาผสมผสานมุกพระใช่ไหมพี่นุ้ยเอามุกพระเข้ามาผสมผสานเกี่ยวกับของหลวงปู่เข็ม
ใช่
มุกพระใช่ไหม
มุกพระของพี่ก้อมไงที่บอกว่าหลานชายจะขึ้นชกที่ลุมพินีศึกวันทรงชัยอะไรก็ว่าไปมาหาผมผมไม่มีอะไรให้เอากระดูกหลวงปู่เข็มวนหน้าผากไป
ครับ ปึ๊บ
พุทธังรัตนานังธรรมังรัตนานังสังฆังรัตนานังเชื่อหรือไม่หลานผมเดินขึ้นไปบนเวทียกระฆังดังเป้งหลานผมเดินก้าวเข้าไปโดนตับตอกโชะ
เนี่ย
ไม่เป็นไร
หน้าหายไปแถบ อันนี้มุกพี่คอมหลานสาวผมไปนำเที่ยวกับเพื่อน
เป็นไง
ไปทางเรือไปกัน50 กว่าคน
ครับ
เรือล่มตายหมด
หลานแกรอด
จมคนแรก นี่ไม่มีใครรับให้นอกจากใครอ่ะอาจารย์ยังไงทำไมมันตื้นเหรอตอน
เมื่อกี้ก็ไม่รู้
เช้า
เช้า
เช้าเมื่อกี้เห็นเงียบๆหนักไอ้ผม
มันตื้นเหรอ
โอ้
จะรับให้อยู่แล้วกูจะรับให้อยู่แล้วไอ้พวกนี้บอกให้กูเงียบ
เขากล้องแช่ตรงนี้
มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเอานู่นมาผสมเอานี่มาผสมแต่อย่างที่บอกว่าคือหลายๆคนบอกหนูเป็นคนคิดคนแรกหนูยืนยันตรงนี้ว่าหนูไม่ใช่คนแรกคือต้นตำรับ original คือจตุรงค์ไม่ต้อง
นี่แหละ
act ไม่ต้อง act
โอ้โห
เอ้า
ZENSE ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส ENSE ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัส ENSE ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี